สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มนจะพาทุกคนไปเก็บตำแยฝรั่งนะคะ อุปกรณ์พร้อมมาก จะเอามาทำตำแยฝรั่งอบกรอบนะ อยู่ตรงนี้เองค่ะ ไม่ได้ไปเก็บในป่านะทุกคนอยู่ตรงนี้นี่ ในรั้วบ้านมนนี่เองตำแยฝรั่งหนึ่งในวัชพืชที่กินได้ที่เพื่อนๆชาวไทยเราในต่างแดนหลายคนคุ้นเคยกันดีนะคะ ที่ฟินแลนด์ก็สามารถพบได้ตามป่าทั่วไปตลอดทั้งหน้าร้อนเลยค่ะทุกคน เวลาเก็บต้องใช้ถุงมือเก็บนะคะ เพราะว่ามันจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนเมื่อโดนตัวเรานะคะ เคยมีพี่คนไทยเขาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามาอยู่ฟินแลนด์ปีแรกเนาะไม่รู้จักนะคะ เข้าไปยองยองฉี่ในป่าครั้งเดียว รู้จักตำแยฝรั่งเลยค่ะทุกคน แค่โดนมือนิดเดียวก็ยังปวดแสบปวดร้อนนะทุกคน แล้วคิดดูว่าพี่เขาไปยองยองฉี่โดนมันอะโอ้โห คงสะดุ้งสะเทือนกันไปแบบไม่อยากจินตนาการเลยนะคะ ใส่ถุงมือเก็บมันยังตอดมือแหมทุกคน ตอดป้าบหลดป่ะคะเนี่ย ลองเออแถวประทันโอ้ย เอากรรไกรหนีบเอา เอาแค่นี้แหละทุกคนพอแล้ว ก็จะได้กินเนาะ ร้องเออไปไม่รู้กี่รอบ <laughs> ถ้าเออมานี่รู้เลยนะทุกคนมาจากไหนนะคะ เป็นเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานนะคะ จะต้องร้องเออ <laughs> นี่เดี๋ยวจะเอานี่มาอวดด้วย เขาเรียกอะไรเนาะหมากอะไรวะ เดี๋ยวนะ black currant นะ black currant นะคะ ยังยังไม่สุกนะทุกคน อันนี้กำลังเขียวๆ มันก็จะสุกนู่นแหละพร้อมกับบลูเบอร์รี่ในป่านะคะ นี่ ปีนี้ไม่ดกเท่าไหร่ บ้านมันมีอยู่สองต้นนะทุกคน เคยทำคลิปไปแล้วรอบนึงนู้นนะ ถ้าใครจำได้นะคะ เนี่ย ต้นนี้ แต่ต้นนี้จะดกกว่าต้นนั้นอยู่ ต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง อันนี้ที่มุดไปเก็บไอ้ตำแยเมื่อกี้ อันนี้ก็ไม่ดกนะ มันไม่ค่อยมีแดดมั้งปีนี้ เอ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอวดอันนี้ก่อน อันนี้ก็นำเสนออยากอวด ลูกพรุนค่ะ ลูก ลูกเพิ่งจะออกมาก็จะอวดแล้ว เออ ดกอยู่ด้วยหรอปีนี้เนาะ ปีที่แล้วก็ดกด้วยเนี่ย เฮ้ย ดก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  อันนี้ดกอยู่ เออ ลูกพรุนดก อ่ะ ไปเราไปทำตำแยอบกรอบกันทุกคน เราก็นำมาล้างน้ำก่อนค่ะทุกคน คนฟินแลนด์เขาบอกว่าวิธีล้างตำแยฝรั่งนะคะ ให้ล้างแบบเปิดน้ำไหลผ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็เด็ดเอาเฉพาะใบนะคะ ใบแก่ใบอ่อนใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอามาคลุกเคล้าน้ำมันมะกอก เกลือ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย เสร็จแล้วนำไปอบด้วยความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศาใช้ไฟบนล่างค่ะทุกคน ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสีอาจจะดูจืดๆไม่น่ากินนะคะแต่อร่อยนะเนี่ยให้ดูความกรอบ เออทำกินเป็นของเล่นนะกินเล่น อร่อยนะคะเหมือนเออเหมือนสาหร่ายเหมือนสาหร่ายเออเหมือนเหมือนเหมือนเดี๋ยวมนชิมให้ดู อืม อร่อยทุกคนอร่อย เหมือนนี่เลย เหมือนสาหร่าย อืม อร่อยจริงๆ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนลองทำกินดูนะคะอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ อืม หยุดไม่ได้เลยอะ